สวัสดีครับ วันนี้พามาดู พอร์ตที่เพิ่ง F มาอีกหนึ่งต้นนะครับ F มา สามร้อยกว่าบาทนะครับ ทำไมถึงแพง นี่ มันเป็นกิกโกะนะครับ เห็นไหม กิกโกะ คล้ายๆ น้อยนา ทรงเต่า นี่ เห็นไหม โกะตัวเนี้ยราคาดีเลย ถ้าโตขึ้น ตัวเนี้ยพระเอกนี่ก็เหมือนกันเต่า คล้ายๆกระดองเต่านะครับ ตัวอื่นก็อาจจะเป็นเต่าได้นะ นี่เต่าซ่อนอยู่หนึ่งตัวข้างล่าง ถ้าโตสวยๆเต่าก็แค่ต้นเดียวเนี่ย ก็สามารถขายได้สามสี่ร้อยแล้ว ก็เป็นการลงทุนอีกวิธีหนึ่ง สำหรับคนที่รัก กระบองเพชรไร้หนามนะครับ เป็นหนึ่งในกระบองเพชรไร้หนามนะครับ หนึ่งพอร์ตเนี่ยนับดูก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มันก็ตกต้นละยี่สิบบาทเองนะถือว่าถูก เดี๋ยวถ้าพวกนี้โตเนี่ย จะเอามาโชว์ โอเคครับ